มังกรเวล20นะครับว่าใช้ทีมนี้ได้หรือเปล่าอ่ะ พลังโจมตี 31,000 ป้องกัน 66,000 นะครับเดี๋ยวขอใช้ทีมนี้ก่อนดาบหนึ่ง เชมลด cool time นะครับ โอกาสรอดมันค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า พอดีผม up level ชเอมมาค่อนข้างเยอะนะ โอเคแล้วก็ Dark Shock ครับ
목마르다고 숨어도 소용없어.
เฮ้ยผมกดพลาดว่ะผมบอกเลยว่าผมกดพลาดนะครับตอนนี้
그분을 위해. 목마르다고 숨어도 소용없어.
โอเคผมกดพลาดแน่นอนครับเพราะว่าผมไม่กด สองตัวนี้ใกล้กันนะ ถ้าจะไม่พลาดจริงๆต้องกด2ตัวนี้ใกล้กันครับ โอเค Dark Shock ลดกรอบไปครับ
그분을 위해. 목마르다고 소용없어.
โอเคปาดปาดปาด damage stun เสร็จปุ๊บแล้วก็ยกครับ คายได้ลูก ทนได้ปะโอ้ทนได้ทนได้ ทนไม่ได้แล้วครับ
질 순 없어.
2 1
목마르다고
กัดไปอีก100,000ไม่เพียงพอครับ โอ้โห หมดเวลาก่อน โอ้6 ล้าน ว้าว6 ล้านดาบเดียวนะครับ6 ล้านเพื่อนๆก็ damage หลักๆมาจากแวมไพร์นะครับ damage ไป6 ล้านนะครับ6 ล้านครับเดี๋ยวผมเอาไปลงเป็นคลิปให้นะเพราะว่าผมต้องการลงคลิปสำหรับมังกรเวลแรกให้เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับมังกรตัวนี้ได้ลงเป็นคลิปแน่นอน 100% ครับ มาต่อที่มังกร21เลยนะครับ damage ป้องกันแถวๆเดิมครับ น่าจะใช้ได้ครับ โอเคใช้เอ็มลด cool time 20% นะครับ โอเคทับทีมครับทับทีม Dark Shock ครับ
목마르다고 소용없어.
โอเคครับใช้เอ็มผ่า2แตก ไปแล้วครับ damage ไม่เข้าที่ควรแล้ว ฮิวครับ
그분을 위해. 목마르다고 숨어도 소용없어.
ปาดพอดีครับแต่มันปาดไม่โดนมังกรนะรอบนี้คือเราจะปาดฆ่าลูกน้องนะครับ และต่อมา Dark Shock ตัว stun ทีนึงก่อนครับ
그분을 위해. 목마르다고. 숨어도 소용없어.
โอเค1 ล้านนะครับมี damage 1 ล้านเพิ่มเข้ามาด้วย ทนไหวหรือเปล่า ทนพ่นไฟนะครับ
순 없어.
แวมไพร์กัดไม่ถึงครับ เดี๋ยวก่อนเหลือต้อง10 วิครับเหลือต้อง10 วิ ไม่ถึงแน่นอนเลย damage น่าจะไม่ทันครับ ทำ damage ไม่ทันแล้วครับเราคงได้คุยกับลูกน้องมันเลยแหละ โอ้ damage ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ว้าว damage ไม่น่าเกลียดเลยนะครับสำหรับการตีมังกรเวล20 ขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่20 21เนี่ยผมทำ damage ได้เยอะอยู่นะครับตัวนี้5 ล้านนะตัวที่แล้ว6 ล้านนะครับว้าวค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ต่อเนื่องครับจากมังกร21เดี๋ยวเป็นมังกร22ต่อเลยนะครับสำหรับเซตนี้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ มังกร22ลุย ใช้ทีมนี้ครับ <coughs> มา ใช้เอ็มลด cool time 20% นะครับ โอเค
그분을 위해.
buff ครับ buff back tag แล้วก็ใส่ Dark Talk ครับ
목마르다고. 숨어도 소용없어.
เอ้าตายอีกแล้วครับตัวสะท้อนตายชายเอ็มกู Dark Talk ครับ
그분을 위 해.
ฮิว
목마르다고. 숨어도 소용없어.
ปาด อันนี้ต้องปาดนะครับสำหรับครั้งนี้ต้องปาด 100% นะเพราะว่าไม่งั้นคุณจะเคลียร์ลูกน้องบอสไม่ได้ครับ เอ้าเฮ้ยรอดฆ่า โอเคไม่ทันครับ
목마르다고. 숨어 도 소용 없어.
ไม่ได้ buff back tag เลย โอเคได้ปาดอีกทีนะครับ damage ล้นแน่ๆครับตอนนี้ ว้าวมังกร22ใช้ได้นะครับแต่ตัวละครต้องอึด ระดับหนึ่งเลย เฮ้ยโดนไปก่อน ขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป ไม่ทันโอ้โหเสียดายไม่งั้นได้กัดอีกทีนึงนะครับ วู้ เล่นได้ครับปาดได้2รอบนะ เห็นนะ damage ทั้งคู่เนี่ย2.5 ล้านกับ1.7 ล้านนะครับค่อนข้างรุนแรงมากๆครับใช้ได้ใช้ได้ครับมังกร22สำหรับตัวละคร60นะครับถ้าไม่ใช่60เนี่ยอย่าหาทำนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูท็อปปิ้งกันท้ายคลิปนะครับหลังๆคลิปนะสำหรับมังกรตัวนี้นะครับเซตทีม
까마귀 들도
ท็อปปิ้ง
저마다 뛰어난 점이 있다고.
ตามนี้ครับสำหรับลูกเกดดำเนี่ยควรจะมีลด cool time นะครับสำหรับใครที่จะเล่นการปาดมังกร2รอบเนี่ยควรจะมีลด cool time 100% ครับสำหรับลด cool time เนี่ยควรจะมีมากๆลดความเสียหายมีระดับหนึ่งก็เพียงพอแล้วครับไม่จำเป็นต้องมีเยอะเพราะว่าเรารับ damage มังกรด้วยมันควรจะมีสำหรับลดความเสียหายนะแล้วตัวต่อมาเป็นแวมไพร์ครับผมโอ้โห
어지러운 것 같은데?
คือแบบ โหดนะครับ ก็ลด cooldown มีอยู่ประมาณ 5% ครับ เล่นได้ทุกมังกร พลังโจมตีประมาณนี้กับอัตรา critical นะครับ แล้วก็หลักๆเลยมีลดความเสียหายเพื่อที่จะรับความเสียหายจากมังกร ตามภาพเมื่อกี้นะครับที่ได้เห็นไป ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นชะเอมนะครับ
어 둠 만이 쿠키 는 위 하여!
ชะเอมที่ เลเวล 60 แล้วนะตอนนี้ลด cool time 20% มันผ่ารอบที่ 3 ทันแน่นอนนะครับ แต่มันตายด้วยนะสำหรับการผ่าแบบกลางทางแล้วก็มังกร 2 ทีเนี่ย ตายแน่นอนสำหรับชะเอมนะครับ แล้วก็ตัวละครต่อมาก็จะเป็นทับทิมครับ
신 성한 그 나무도 저주를 당 해 낼 수 없 을 거야.
โจมตี ลดความเสียหายครับ หลักๆที่ควรจะมี 2 อย่างนี้ครับ เพราะว่าเราต้องรับ damage มังกรแล้วก็อยู่ทนเพื่อที่จะฮิวให้ได้นะครับสำหรับทับทิม ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับผมตัวละครดักช็อก
예 전의 돌아갈 수 없.
ละคร ดักช็อกเนี่ยมังกรเวลแรกมันไม่ค่อยที่จะใช้เท่าไหร่สำหรับลดความเสียหายนะครับ ตัวละครมันอึดอยู่แล้ว เลือดเยอะป้องกันเยอะนะครับสำหรับดาร์กช็อคเนี่ย ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ยืนดีกว่านี้ก็ใส่ลดความเสียหายสัก 30% ขึ้นไปก็เล่นได้นะครับสำหรับดาร์กช็อคนะครับ ก็เมื่อกี้นี้ตีไป 6 ล้านนะครับสำหรับ line up ก็เป็น line up นี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูทีนึงสำหรับ line up ในการตีมังกร เมื่อตะกี้นี้นะครับน่าตีมังกร 20 มีคนปิดให้นะครับ นี่ครับ line up เซตนี้เลยเซตนี้เลยสำหรับการตีมังกร 20 นะครับเพื่อนๆโอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าได้เป็นคลิปก็ได้เป็นคลิปแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Mangame ด้วยนะครับ ผมจะทำคอนเทนต์เรื่องตีมังกรให้เรื่อยๆนะครับสำหรับการตีมังกร โอเค ขอบคุณมากครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube